โลกหิมพานต์ มยุระเวนไตยเป็นสัตว์หิมพานต์ชนิดหนึ่ง มีส่วนหัวเป็นนกยูง และส่วนตัวลงมาเป็นครุฑ อาศัยอยู่ในส่วนลึกสุดของป่าหิมพานต์ มีนิสัยเหมือนครุฑ คือการยุดนาค มยุระคนธรรพ์เป็นคนธรรพ์ประเภทหนึ่ง มีลักษณะท่อนบนเป็นมนุษย์ทรงเครื่อง สวมมงกุฎลำโพง ท่อนล่างเป็นนก หางเป็นนกยูง ขาและเท้าเป็นสิงห์ มยุระคนธรรพ์เป็นชาวสวรรค์จำพวกหนึ่ง มีฐานะต่ำกว่าเทวดา ชำนาญด้านการดนตรี และการขับร้อง